เดินทางมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องสิเข้าปทุมธานีค่ะ วันนี้สาวเสริมจะไปปทุมธานีนะคะ นี่ละฮอดใส่ระบุญเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะค่ะ เดินทางมา ออกบ้านมาตั้งแต่
เจ็ดโมงครึ่ง
เอาเก้าโมงพอดีล่ะ เพราะว่าเฮาส่วนจะฮอดฮอดกันกับเก้าโมง ไล่ไปเก้าโมงบวกสิบ เก้าโมงสิบสี่
ว้ายบอกว่าเลิกตกแล้ววันจันทร์มีหนึ่งหมดเปียกตายกระเป๋า
สี่ ห้าชั่วโมงมาฮอดโคราชค่ะ เพราะว่าแวะกินข้าวแวะเล่นแวะอ่อนแวะปั๊มแวะหยังสิเนาะค่ะเนี่ยพี่น้อง ฮอดโคราชไก่อันฟาร์มมันนั้นมาบึดนึงละค่ะ
ความสุขไทย
ฟาร์มโชคชัยนะคะ ใหญ่มากเนาะมีแต่แหล่งที่ ไอ้แหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆพี่น้องเขาเสริมอ่อนซ้อนค่ะ มื้อนี้มาแต่ขับปทุมไป ไอ้มาเที่ยวด้วยค่ะพี่น้องมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปพักที่ปทุม แต่ว่า พรุ่งนี้เราจะไปที่ระยองนะคะ แล้ววันอาทิตย์เราก็จะไปที่ชลบุรีค่ะ อยากไปท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะ ได้มานี่นัดกันพี่น้องมาสิบกว่าปีแล้ว <laughs> หัวต้นสิได้มาเนี่ยแต่ว่ามาเป็นรถส่วนตัวนะคะมาน้ำกันสี่
เลิกแล้วก็เลิก
สี่หาคัน
เจ้าเราพูดต้องกว่าอี
สี่คันค่ะ มาด้วยกันสี่คัน แถวนี้อู้ยเพิ่งทะเลหมอกพี่น้อง มาคาดคิดบ้านเขาเลยเป็นนาแล้งบ้านเพิ่นยังฝนตกอยู่เนาะจังว่า เอฟ ซี มาถ่ายรูปน้ำค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เพิ่นเว่าให้ฟังว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดปวกมาได้หกโล
ฮัลโหลเบียร์
เสริมละอ่อนซ้อนมึงดูนี่
ฮัลโหล
นี่เส้นโคราชเด้อค่ะจะเข้าปทุม
เออ ล้าน
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
เออพันสามเก้าสิบมันมีเครื่องบันทึกแล้วบ่
ได้กอดกระเป๋าไว้ฝนตกค่ะเอามาน่ะเอามาหน้ารถเอา ก็เลยได้กอดกระเป๋าไว้เนาะมื้อนี้กะ
อ่าเครื่องบันเครื่อง
มีตะเวนละมัน
กับพี่สาวแล้วก็กับ
บันทึกมันเป็นซีรีส์หาบ่ถามมันก่อน
นายหุ่นดำเนี่ยค่ะพากันมามาเที่ยวเนาะแต่ว่าสิเข้าไปปทุมเพราะว่า
ถ้าเป็นถ้าบ่เป็นซีรีส์หาเอากล้องหาล้านไปใส่ภาพบ่ออกดิ
สิเข้าไปพักที่ว่าบ้านพี่สาวก่อนค่ะ มื้ออื่นก็ค่อยจะไปเที่ยวทะเลพี่น้องจะได้ทะเลอีกแล้ว ดีใจเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศงามๆมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะ เดี๋ยวพอสถานที่ต่างๆระหว่างการเดินทางนี่สิทายสู่เบิงเด้อค่ะ
อ่าถ้า ถ้าถ้าว่ารองรับแค่สองล้านเอากล้องหาล้านไปใส่เอาบ่ออกเด้อยุธยา
โอ้พี่น้องมึงดูค่ะวิวว่างหันสวยๆเลยตรงนี้นะ
แล้วก็เป็นปทุมธานี
อันนี้เขาจะเข้าสระบุรีนะคะ ใกล้แล้วค่ะ หรือว่าเข้าแล้วก็ไม่รู้นะคะ
ลงโมหินพวกปูน
โอ้รถไหลายเนาะ
พวกปูนซีเมนต์พวกปูน
วิวสวยมากเลยพี่น้องเนี่ยค่ะ จังหวัดสระบุรี
เอาเหรอ
โรงงานเฮ็ดปูนนะตีคุณน่ะอืม
มันมีหลายอันอยู่นี่ปูนซีเมนต์ของ
ไงเนาะพี่น้องเนาะ
ซี พี ไอ เนี่ยเนี่ย
ดู
ใหญ่
อืม
เบิงเบิงค่ะคุณน่ะ
แต่เขาทำไม่ได้ทำอย่างเดียวนะ
ออกขนาดหนึ่งกิโล
ปูนปูนอ่าอ่าตรงไปเลย
เห็นป้ายกรุงเทพแล้วพี่น้อง <laughs> มึงดูนี่ปกติจะเป็นหนองคายอุดร <laughs> อันนี้เห็นป้ายกรุงเทพแล้ว ตื่นเต้นเนี่ย
ซ้ายไปเลย
ที่ใส่ครับ
เนี่ย นี่ไงกรุงเทพชิดซ้าย
โอ้ยกรุงเทพซิดซ้าย
นี่ใช่ปะ
อย่าเพิ่งตรงไปเลยอย่าเพิ่งเขาตรงไปเลย
ไปแล้วค่ะ เขาจะไปลพบุรี <laughs> โอ้ยกรุงเทพลพบุรีค่ะ
ค่ายทหารเยอะด้วยนะ ค่ายทหารเยอะนะน่ะ
ตรงไปไหมครับ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวตรงไปเลย
ไปค่ะไปค่ะเข้าเขตกรุงเทพแล้วเด้อค่ะ ตลอดการเดินทางก็จะพ้อฝนอีกค่ะพอเขามาถึงจังหวัด น่ะเห็นบ้านนึกว่าออกอีกแล้ว
สระบุรี
พอมาถึงจังหวัดสระบุรีก็ตกอีกค่ะพี่น้อง การเดินทางของเราในทริปนี้นะคะก็จะมีฝนตกประปรอยนะคะ
ตกเล็กน้อย
เล็กๆน้อยๆเพราะให้กระจกงามเนาะพี่น้องเนาะ
ตรงไปไหนวะเนี่ย
นี่
ใช่
แต่ว่าก็ดีเด้บ่มีฝุ่น ฝนตกปล่อยๆอย่างนี้นะบ่มีฝุ่นค่ะ อืม
แล้วก็ส่งลิงก์ให้ด้วย
อันนี้เขาจะต้องเพราะว่าเสริมก็บ่ได้เข้าไปตรงเนาะ สิประมาณอีกยี่สิบ
เหลือกี่กิโลถึงบ้าน
สามสิบสี่สิบกิโลค่ะ
เหลือห้าสิบกว่าหกสิบโล
ห้าสิบกิโลค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลนะคะ
ไอ้รถติด
<laughs> รถก็ยังขี่สบายอยู่เด้ล่ะซ้ำนี่น่ะเนาะพี่มิ้นเนาะ
มันจะไปติดช่วง แถวไอ้วังน้อยไอ้วังน้อยก็ นวะ
โอ้ถนนเพิ่นงามนี่เนาะ
แถวนวะกับรังสิต
บ้านสาวเสริมก็มีแล้วเด้อนี่มอเตอร์เวย์เดี๋ยวมื้อหน้าจะขึ้นไปถ่ายอยู่ ถ่ายรูป ดีใจว่ามีมอเตอร์เวย์ซื่อๆ <laughs> เมืองเพิ่นก็งามเด้อพี่น้องเนาะ
นัดจำได้ไหมทางที่มันเข้าบ้านที่นั่น
อ่ะค่ะ เราเสริมจะถ่ายเป็นระยะระยะไปให้เบิ่งเนาะ
แถวโรจนะ อยุธยา
ขี่ไปขี่มาก็ฮอดพระนครศรีอยุธยาละพี่น้องมึงรู้ค่ะ <laughs> ได้ยินแต่อยู่ในทีวี คุณนี่บอกคือคือเนาะเขาก็จำความรู้สึกนั้นไม่ได้ไงพี่พี่น้องตั้งแต่สาวเสริมมากรุงเทพกับสิบกว่าปีที่แล้วมาสัมมนาบ่เห็นหุงดอกค่ะเพราะว่านั่งรถยามมื้อแลงก็นอนเนาะ มาว่าพี่ก็แจ้งตอนกลับก็นอนอีกคือเก่าอีกบ่เห็นหยัง <laughs> วันนี้ได้เบิ่งหยังเพราะว่าได้เบิ่งหลายจังหวัดเด้ ขี่รถก็มีเสน่ห์ตรงนี้อยู่ค่ะ เพราะว่าเราบ่เคยเห็นหยังแต่สำหรับผู้เพิ่นไกลไปไกลมาหรือว่าแม่ค้าแม่ขายที่เพิ่นไปเอานั่นไปเอานี่เพิ่นก็ซื่อๆอยู่นั่นแหละเนาะมันก็คือถนนธรรมดาแต่เราก็ตื่นเต้นอยู่อู้
รถท้องเลย
จังหวัดอยุธยามีอันนี้นี่เบิ่งนี่ว่าจังหวัดสระบุรีมีอันนี้นี่ค่ะมีแต่กระทั่งให้นะก็ยังอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นบ่น่ะห้องเปิงๆอยู่เพิ่นเฮ็ดไง เด้หัวตะวานเขาอีหลี เพิ่นว่านเขานาปังและหางนี่น่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเขานาปังคือเขานาปีบุล่ะถ้าแม่นบ้านเฮาก็เป็นเขานาปังเนาะค่ะ ถึงพระนครศรีอยุธยาเรียบร้อยนะคะดูถนนหนทางโล่งโปร่งดีอยู่ค่ะ ตะเวนตะเวน <laughs> ตะเวนเริ่มไอ ตะเวนเริ่มออกแล้ว
เธอเป็น
เป็นตลกมาหมดทางเลยเนาะคอยเนี่ยมือเนี่ยเป็นอีหยังวะอุ้ยรถอันนี้คืองามแต่เนี่ย อุ้ยอยุธยานะคะอยุธยาเมืองนาอยู่ โอ้ละ ท้องฟ้าเอาพี่น้องมองด้วยนะแคบไว้ไหมค่ะแคบไปดูค่ะพี่น้องว่าโตยังเอาเมฆน่ะเป็นโตยังเอามาเจ้าเบิ้งซอยเขาด้วยเป็นโตยัง คอยเห็นอีหยังวะโอ้ยคอยเห็นหมาน้อย
เนาะ
เด้หมาน้อยกำลังยกแขนขึ้นคอกินขนมมันน่ะ
เออก็คือได้แหละเนาะ
โตน้อยโตลุ่มมันน่ะ สามสี่โตพุ่นน่ะ
ก็คือได้ล่ะ
อ๋อ แต่ว่าโตใหญ่หันซีเมนแพะ
มันไม่ขึ้นหอดประกันนั่นบ่เนาะ
คุณเห็นปะค่ะเนาะเขาก็มากเล่นตอนน้อยๆเขาก็ไปนอนเล่นเลี้ยวกันเบิ้งฟ้ากันไล่กันตะกี้บ่มีโทรศัพท์เล่นเด้เด็กน้อยตะกี้ก็ได้เบิ่งเล่นนั่นเฟืองเล่นฟางไป เบิ้งก้อนเมฆก้อนเมฆไป ไปค่ะถึงอยุธยาเรียบร้อยนะคะพี่น้อง โอ้ใกล้แล้วค่ะ ได้ขึ้นสะพานแล้วค่ะ
ลงบ่เป็นบ่เนี่ย ลงบ่เป็น
ได้ขึ้นสะพานแล้วค่ะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วโอ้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  เอาดีๆนะเธอเอาดีๆนะเธอ อืมมึงป่ายดูไงพ่อพี่น้อง ฝนก็ยังตกตลอดทางค่ะ
เขาสิไปลงใส่บ่ดิ
ขนาดว่าแดดออกนะ
เดี๋ยวเขาสิไปลงใส่
โอ้เขาสิไปหลงใส่เนี่ย
ใช่เหรอเราขึ้นสะพานเหรอ
สะพานพี่น้องสะพาน
เอา
ใช่เหรอ
จริงเหรอเราเนาะ
แม่ว่ามันไม่ได้ขึ้นสะพานนะหรือเปล่า
สงสัยเราจะได้เล่นอยู่อยุธยา โอ้สวยมากเลยวิวนะ
กีวีกีเวียดอะไรดีกีเวียด
ไม่ได้เบิ้งแล้วบางนึงน่ะมันจริงๆมันไม่ได้ขึ้นนะ
แล้วก็มันไม่ได้ขึ้นนะ
เอาแล้ววันนี้
เดี๋ยวเซต้อง
เดี๋ยวเสร็จแล้ววันนี้เนาะ
กลับคืนมาแบบ ได้วนใหม่
ได้วนใหม่บอก
พูดได้ไหม
เราลืมดู
โอ้เห็นแล้วพี่น้อง
นี่เหรอ ฟ้าใหญ่นี่เหรอ
อันนี้ธรรมกาย
วัดธรรมกายอู้เฮ้ยเห็นตัวจริงแล้วปะเนี่ย
อีกนิดนึง
เฮ้ยจริงที่จริงละ
ที่
โอ้ต้องขี่เข้าไปไหนบุนี่เนาะ
โอ้กว้าง
ค่อยจะเห็นยังไงเนาะ บรรยากาศในเมือง คุณน่ะ
นั่นไงป้ายสีเขียว
อ้าย
ตลาดไทย ใหญ่ๆอยากมาเนาะ
อืม เพิ่นกะลึงเพิ่น เฮากะลึงอยู่บ้านเฮา อยู่ในเมืองในนะเพิ่นกะลึงของเพิ่น
ไปไปไป
เออไม่ได้
ตลาดสหกรณ์
สอยมอไซค์ซะเนาะ
อย่าเด้อ
มอไซค์จ๋า
คนขับไม่มองในคนนั่งกับมอง
ขับดีๆนะคะ
ไป ยาวไปยาวไป
โอ้ยตลาดไทยเหรอเนี่ย เห็นป้ายตลาดไทย <laughs> อย่างนี้ถ้าเพิ่นว่าของหลาย ตลาดไทยพี่น้อง <laughs> โอ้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 เขาสิแวะนี่บ่เนี่ย
แม่นกัน
ใช่แล้วจ้า
ซื้อของกัน
เข้าบ้านพักแล้วเนี่ยค่ะไปบ้านพี่เพิ่นนะคะ
ฮัลโหลจ้า เออ
แถวปทุมทุ่มทุ่มทุ่ม
อะไรกันนะ เอาไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่
อืมเบิ่งดูถนนได้เป็นถนนได้บ่ถ้ามันเธอมาเธอจะมาถือปุ๊
อ่าเพราะว่าอันเบียร์มันเอาเงินไปจ่ายค่าของผมเด้อถามมันเด้อว่ามันจ่ายเท่าไหร่
โอ้ของอย่างนั้นคืองามแต่โอ้มีสะดุ้งพร้อม
เออให้มันลงพออัน
หนู
โอ้มีสะดุ้งใหญ่พร้อมแหม
เบิ่งมันลงบินแน่น่ะ มุนอุ้ยปุยเลยน่ะ
ของ มีตลาดอันบ้านอยู่ริมคลองอ่ะพี่น้อง
ฮะ
โอ้รถรถรถ
เออมันเอาเงินอยู่ในเกหาละจ่ายน่ะ
คุณอ่ะคุณดู
พันพันแปดสิบเก้าโมเมนต์บอกพัน
โอ้เริ่มติดแล้วอีหลี
ช่วงเลิกงานเริ่ม้ตีระบบ
โอ
ฮะ
บัน
เลิกงาน
ช่วงเลิกงานเนาะ รถ
อุ้ย
เออเออโอเคโอเค
รถมาจะใส่กระดอกกระเดือดให้พี่น้องคุณอ่ะ
อันก็คือเตรียมไว้มืออื่นเอ ซี ดี ซี เด้อแฮนดูโร
อันนี้ก็คือมอแล้วนะเนี่ย
คุณอ่ะพี่น้องดูอืม
เขาข้างๆนะนี่
คุณอ่ะมึงป้ายไปนะพี่น้องสิไปใส่ ปทุมอยุธยา ปทุมธานีอยุธยาสระบุรีไปทางไหนพี่น้อง <laughs> ไปยังใดเนี่ยค่ะ เขาจะไปหาบ้านเพิ่นได้จังใดเนี่ยเขาจะไปห้างใดดี จะพ่อบ้านเพิ่นบ่เนี่ยค่ะ
สาวอ่อนลูกไปถามดู
ไปถามมึงดิพี่เมย์ไปถามเพิ่นจะเบิดกันเด้อมันจอดรถได้บ่ล่ะเนี่ย
อยู่ไหน โบก โบกรถ
<laughs> เออเปิดกระจกโบกนี่รถนอนนี่เนาะ
เห็นบ้านพี่น้องใครบ้าง
เห็นบ้านพี่น้องกับบ่จ้าอยู่ซอยนั่นอยู่ซอยนี่เพิ่นก็สิบ่รู้อยู่บ่เนาะ อืม มาพักบ้านพี่นะค่ะบ่ได้นอนโรงแรมเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้องอืมเส้นได้เป็นเส้นใด <laughs> เมื่อหันเขาไปเส้นนี้บ่เนี่ย
ไม่เราไปกรุงเทพ
ถือบ่
เส้นเนี้ย
ที่ว่าเรียกตลาดอันนั้นบ่แม่นบ่เนี่ยเส้นนี้
หมดแล้ว
ตายละเขาลงทีบรถคันข่อยมาเนี่ยมึงดูพี่น้อง ลงทีบเท่ๆละ
เอาเลยจ้า
อื
อันรถรถจ้าจะเอากลับเด็
ม เลนนั่นขากลับเนาะรถบ่ติ่งเลยค่ะ อืมอันนี้เอียงเนี่ย
ตลาด
หอพักบ่คือตลาดมางามแท้
อีกไกลไหม
นี่แหละพี่น้อง
เออเลยเลยป้ายเขียวไป
อันนี้เอิญว่ามาเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะ
แล้วก็ลงสะพานไปนิดนึง
เห็นหยังกับบ่ได้ว่าอย่างนี้อยากทาย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมจำได้แต่เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย
ใช่เลี้ยวซ้าย
พี่น้องก็เคยเห็นเลยล่ะแต่ว่าสาวเสริมแต่บ่เคยเห็นสาวเสริมกับสิ
แต่ว่าไกลแล้วตอนนี้
ใช่แล้วแต่รถติดเฉย
ทายเก็บไว้เป็นความ ทรงจำแต่เนาะแต่ก่อนเราบ่มีมือถือ
จริงๆมันไม่ได้ไกลนะแต่ว่ามันรถติด
หมาล่ะหมาล่ะเฮาก็บ่มีความทรงจำ
ถือว่ามันโล่งอยู่ตัวนี้เนาะ
นะ
ถือว่ามันขยับดีอยู่ตัวนี้
แต่เด็กซุมื้อนี้มีมือถือมีโซเชียล
ถือว่าโอเคเด้มือนั้นมากกับนายเอกอุ้ย
โอ้
ๆมันยังไม่ดึกมันยังไม่ดึก
ขนาดตลาดน้อยนี่เนี่ยเนาะตลาดแบบตลาดคนเดินนั่นเสีย
สำหรับพวกนักศึกษา
อันนี้ห่างอีกนี่
อืม
หนูอยากกินส้มมะนาว
ห้างมัน
น้องฮารุ
ห้างบ่เนี่ย
มันเป็นห้าง
เป็นห้างให้นักศึกษามาเดินเล่น
เหมือนอัศวรรณนี่แหละให้คนเช่าให้อะไร
ดูดิ
อืมทั้งเรื่องเป็นหอพักบ่
ไม่
พี่บอมตรงเส้นนี้นะไม่ต้องเบี่ยงอะไร
เป็นที่ขายของ
ตรงไปนี่เหรอ
ใช่ขึ้นขึ้นไป
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ลูกทางอย่างเงี้ยปุ่น
หามองลงค่อยๆเนี่ย
<laughs> โอ้โอ้ยแบตกระสิหมดแบตกระสิหมดโอ้ขนาดว่าไปซิ่งแท้ ไปปทุมเด้อค่ะพี่น้องไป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 
เอาเอาเอาเขาปาดเอาเฮ้ยหยุดแล้ว
ขึ้นอีกแล้วค่ะเดี๋ยวไปฮอดที่พักสิท้ายสู้เบิ้งเด้อค่ะ จอดรถแล้วค่ะพี่น้องถึงที่พักเขาแล้วเนี่ยพูด บ้านพี่อยู่แถวนี้นะคะ หมู่บ้านงามงามพี่น้อง หมู่บ้านงามเป็นหมู่บ้านแบบว่าหมู่บ้านเรียบร้อยหมดเนี่ยแถวนี้นะ เมื่อนี้ก็จะนอนอยู่ที่ปทุมค่ะ บ้านพี่เพิ่น นอนที่ปทุมมาเอาของละเรียบร้อยละ เนาะนี่ บริเวณ หาแนวเขาหาแนวอยู่นะกินกินข้าวน้ำกันค่ะ ฮอดที่พักแล้วจ้าพี่น้องบัดเนี่ยเก็บเขาเก็บของเข้าบ้านกันนะค่ะนั่งพักผ่อนกันเนาะพี่น้องนี่ละมื้อนี้ขอบคุณเจ้าของพี่เพิ่นนำค่ะเจ้าของบ้านนะคะแต่ว่าเฮาก็จะบ่ได้หลายนะพี่น้องเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะค่ะนี่ละมาพักที่ปทุมวันนี้พรุ่งนี้ค่อยเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดระยองเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะจังใดเดี๋ยวสะเสริมจะเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพักอยู่นี่อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าบางทีก็มีเวลาสะสมก็สิไลฟ์สดอยู่ดอกค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้กับไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาถ้าใน
คุณเซลฮะพี่น้องเด้อค่ะ